สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอพืชสมุนไพรที่น่าสนใจกัน นั่นก็คือโกฐจุฬาลัมพาหรือว่า Artemisia annua L นั่นเองค่ะ โกฐจุฬาลัมพานะคะ มีชื่อท้องถิ่นว่า โกฐจุฬาลัมพาหรือว่าชิงเฮาค่ะ มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Artemisia annua L จัดอยู่ในวง Asteraceae Botany Characteristic หรือว่าลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ลักษณะของลำต้นนะคะ จะเป็นรูปทรงกระบอก แต่กิ่งที่ส่วนบน ยาว สามสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร มีสีเขียวอมเหลือง หรือน้ำตาลอมเหลือง มีสันนูนตามแนวยาว เนื้อค่อนข้างแข็งแตกหักง่าย มีไส้ตรงกลางลำต้น ลักษณะใบ ใบจะเรียงกันแบบสลับ เป็นใบประกอบขนนกสามชั้น รูปรีทรงยาว ขอบใบหยัก มีสีเขียวเข้ม หรือเขียวอมน้ำตาล ใบม้วนยับฉีกขาดง่าย มีขนสั้นปกคลุมทั้งสองด้าน ลักษณะช่อดอก ช่อดอกเป็นแบบช่อแยกแขนง เป็นรูปพีระมิดกว้าง ช่อย่อยแบบช่อกระจุกแน่น ทรงกลม มีจำนวนมาก มีสีเหลืองถึงเหลืองเข้ม ก้านช่อย่อยสั้น ดอกไม่มีเพพัส วงนอกเป็นดอกเพศเมีย ส่วนที่ใช้และสรรพคุณทางยา ต้นโกฐจุฬาลัมพา มักจะใช้ส่วนลำต้นเหนือดิน ซึ่งจะมีสารสำคัญคือ อาร์ทิมิซินิน ซึ่งมีฤทธิ์ต้านเชื้อมาลาเรียและต้านการอักเสบ
จะพามาดูนี่อันนี้คือต้น
อันนี้
โกฐจุฬาลัมพา
โกฐจุฬาลัมพานะในภาษาไทยตัวส่วนเป็นภาษาจีนแค่เราเขาจะเรียกเป็นต้นเง่นะครับดูเผินๆมันก็จะคล้ายๆต้นดาวเรืองแต่ไม่ใช่นะครับ
ค่ะใบคล้ายๆกันนะคะใช่ไหมคะอันนี้เป็นแบบต้นสดต้นจริงๆเลย
ครับ ต้นจริงๆเลยครับ
แล้วเวลาที่เราเอามาใช้เนี่ยอย่างที่เห็นนี่มีตากแห้งด้วย
ใช่ครับ
ใช้ยังไงได้บ้างคะเอาไปทำอะไร
อ่าต้นสดนี่ก็สามารถเอาไปทานได้นะครับ อ่าไปเอายอดไปผัดไข่แล้วก็ทานอ่าสำหรับผู้หญิงนะครับแก้โรคเลือด นะครับส่วนตากแห้งเนี่ยมีหลายหลายสรรพคุณนะครับ ตากแห้งที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย อันนี้คือเอาเราเอามาทำทำชานะครับก็คือเป็นชาอันนี้
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ต้นสดเนี่ยมันก็จะมาทำขนมเขาเรียกเป็นขนมเง่ปั้นนะครับ
อืม เง่ปั้นที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อ่า ใช่แต่สำหรับผมเนี่ยผมเห็นมาตั้งแต่เด็กเนี่ย คือเขาจะเอาต้น เง่เนี่ย เอาไป ม้วนเป็นเป็นเป็นกำอะครับเอาไปตากแห้งสำหรับ ผู้หญิงที่คลอดลูกมาใหม่ๆนะครับกลับมาบ้านแล้วก็ เอาเจ้าต้นเง่เนี่ยไปต้มน้ำแล้วก็อาบนะครับเหมือนการการอ่าขับ
ขับน้ำคาวปลานะคะในแบบว่าผู้หญิงหลังคลอดเนี่ยก็จะต้องดูแลสุขภาพนะคะ
อะไรขับน้ำข้าวปลา นะครับประมาณนั้นนะครับ
เสริมความร้อนในร่างกายขับน้ำคาวปลาออกมานะคะเป็นการแบบว่าให้มดลูกเข้าอู่เร็วขึ้นด้วยนะ
ใช่ ใช่ครับ อ่าใช่ครับประมาณนั้นครับนั่นคือเป็นภูมิปัญญาของคนจีนที่อันเนี้ย คือนำติดตัวเจ้าต้นเง่เนี่ยมาจากเมืองจีนแล้วก็มาเมืองไทยด้วย
อันนี้คือขึ้นเรือสำเภาข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลย
นะครับ ใช่ครับข้ามน้ำข้ามทะเลมาก็เขาก็จะเอาไป คนที่เลือดลมไม่ดีเขาก็จะไป ผสมกับไข่แล้วก็ทอดทอดทอดทานนะครับ
อืม
ช่วยบำรุงเลือด
บำรุงเลือดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในช่วงโควิดแบบนี้เนี่ยโกฐจุฬาลัมพาเนี่ยเราเริ่มคุ้นหูกันขึ้นมา
อ่า ใช่ครับ
เพราะว่ามีสรรพคุณดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ก็เราได้ทีมวิจัยของสหรัฐอเมริกาที่เอามาเผยแพร่นะครับว่าเจ้าตัวเนี้ย ก็มีส่วนในการช่วยต้านโควิดได้นะครับ
ก็คือมีประโยชน์ในเรื่องของการลดไข้บรรเทาการไข้ตัวร้อนนะคะ
ใช่ครับ
ก็ช่วยในเรื่องของใครที่กลัวโควิดหรือว่าจะต้องป้องกันโควิดหรือว่าฟื้นฟูร่างกายจากโควิดก็สามารถ
ใช่
นำสมุนไพรชนิดนี้นะคะไปดูแลตัวเองได้
การเพาะปลูก การเก็บเกี่ยว และการคงตัวของสารสำคัญ การเพาะปลูก ต้นโกฐจุฬาลัมพา มักจะปลูกในพื้นที่ที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สองร้อยถึงสามพันหกร้อยห้าสิบ เมตร และมีความลาดเอียงประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ มีน้ำตลอดทั้งปี ลักษณะดินที่ปลูกจะเป็นดินร่วน มีความอุดมสมบูรณ์สูง มีการระบายน้ำดี มีค่า พี เอช ของดินอยู่ที่ หกถึงเจ็ด โดยต้นโกฐจุฬาลัมพาจะชอบอยู่ในสภาพอากาศที่มีอุณหภูมิประมาณ สิบสามถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส และอยู่ในที่ที่ได้รับแสงแดดเต็มที่ การเก็บเกี่ยว ต้นโกฐจุฬาลัมพา มักจะเก็บเกี่ยวเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่และออกดอก โดยส่วนที่มีสารสำคัญจะอยู่บริเวณลำต้นเหนือดินทั้งหมด และมีมากที่บริเวณส่วนยอด การคงตัวของสารสำคัญ ต้นโกฐจุฬาลัมพา มักจะถูกนำมาทำให้แห้ง โดยการตากหรือใช้เครื่องอบแห้งที่อุณหภูมิไม่เกิน ห้าสิบ องศาเซลเซียส และเก็บรักษาในที่สะอาด โปร่ง เย็น และแห้ง เพื่อไม่ให้ความชื้นเข้า องค์ประกอบทางเคมีของโกฐจุฬาลัมพา โกฐจุฬาลัมพาจะมีสารเซสควิเทอร์พีนแลคโทน ซึ่งก็คือสารอาร์ทีมิซินิน โดยสารนี้จะแสดงฤทธิ์ต้านมาลาเรีย ในปัจจุบันสารชนิดนี้ถูกนำมาใช้เป็นยาแก้ไข้จับสั่นในหลายประเทศ
Pharmacology หรือฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาของต้นโกฐจุฬาลัมพา ต้นโกฐจุฬาลัมพานั้นมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อมาลาเรีย จากการศึกษาทดลองในประเทศบราซิลที่มีการนำสารสกัดใบของต้นโกฐจุฬาลัมพามาดูความไวของสารสกัดทดสอบต่อเชื้อพลาสโมเดียมฟัลซิพารุม ผลการทดลองนั้นพบว่าสารสกัดใบของต้นโกฐจุฬาลัมพาสามารถออกฤทธิ์ได้ดีในการยับยั้งเชื้อพลาสโมเดียมฟัลซิพารุม นอกจากนี้ต้นของโกฐจุฬาลัมพายังมีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อซาโควีทู ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาได้มีการศึกษาฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาของต้นโกฐจุฬาลัมพา โดยได้มีการศึกษาโดยนำ เอ ซี ที เอส หรือ Artemisinin Based Combination Therapies ซึ่งเป็นการรักษาสำหรับผู้ป่วยในโรคมาลาเรีย มารักษาแบบผสมผสานร่วมกับการใช้สารสกัดจากต้นโกฐจุฬาลัมพา โดยจากการศึกษาพบว่าสารสกัดโกฐจุฬาลัมพานั้นสามารถที่จะยับยั้งซาโควีทูได้ และนอกจากนี้ยังมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบอีกด้วย การศึกษาทางคลินิกของต้นโกฐจุฬาลัมพา จากการศึกษาทางคลินิกที่ยืนยันถึงประสิทธิผลและความปลอดภัยของการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากโกฐจุฬาลัมพาที่ใช้ระงับอาการปวดในผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อม โดยทำการสุ่มผู้ป่วยอายุระหว่าง สามสิบห้า ปี ถึง เจ็ดสิบห้า ปี จำนวน สี่สิบสอง คน แบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม คือ กลุ่มที่ได้รับสารสกัดจากโกฐจุฬาลัมพาในขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม สามร้อย มิลลิกรัม และกลุ่มที่ได้รับพลาซิโบ ผลการทดลองพบว่าอาสาสมัครกลุ่มที่ได้รับสารสกัดจากต้นโกฐจุฬาลัมพาในขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม มีอาการดีขึ้น และมีอาการปวดลดลง ในขณะที่กลุ่มที่ได้รับพลาซิโบและได้รับสารสกัดขนาด สามร้อย มิลลิกรัม ไม่มีการเปลี่ยนแปลง จากผลการศึกษาสรุปได้ว่าสารสกัดจากโกฐจุฬาลัมพาในขนาดที่ต่ำหรือในขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม มีฤทธิ์ในการต้านอักเสบและระงับปวดในผู้ป่วยกระดูกและข้ออักเสบได้ การศึกษาความเป็นพิษของโกฐจุฬาลัมพา จากการทดสอบความเป็นพิษในหนูที่ตั้งครรภ์พบว่าเมื่อฉีดสารสกัดน้ำของโกฐจุฬาลัมพาขนาด ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม เข้าช่องท้องของหนูขาวที่ตั้งครรภ์พบว่ามีความเป็นพิษต่อตัวอ่อน แต่ไม่เป็นพิษต่อการทำงานของระบบสืบพันธุ์ และจากอีกการศึกษาหนึ่งพบว่าเมื่อให้สารอาร์ทิมิซินินในขนาด สิบห้า และ สามสิบ มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม เป็นเวลา เจ็ดถึงสิบเจ็ด วัน แก่หนูขาวที่ตั้งครรภ์พบว่าจะทำให้ตัวอ่อนตาย รูปแบบผลิตภัณฑ์ ข้อบ่งใช้ ขนาด และวิธีใช้โกฐจุฬาลัมพา ขนาดและวิธีการใช้นั้น เราจะมีการใช้สมุนไพรแห้ง ซึ่งจะเป็นส่วนเหนือดินของต้นโกฐจุฬาลัมพา นำมาต้มรับประทาน ครั้งละ หกถึงสิบสอง กรัมต่อวัน ไม่ควรที่จะต้มนานเกินไป หากใช้พืชสดให้ใช้ปริมาณเป็น สอง เท่า มีการคั้นและเอาน้ำมาดื่ม ข้อห้าม ข้อควรระวัง อาการไม่พึงประสงค์ และอัตตกิริยากับยาของโกฐจุฬาลัมพา โกฐจุฬาลัมพานั้นห้ามใช้ในผู้ป่วยที่มีอาการท้องเสียและอุจจาระเหลว ซึ่งเกิดมาจากภาวะม้ามและกระเพาะอาหารบกพร่อง อาการไม่พึงประสงค์นั้นอาจจะมีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ท้องเสีย และปวดท้องได้ การควบคุมคุณภาพ ปริมาณน้ำไม่เกิน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ weight by volume ปริมาณสิ่งแปลกปลอมไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ weight by weight ปริมาณเถ้ารวมไม่เกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ weight by weight ปริมาณสารสกัดเอทานอลไม่น้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ weight by weight ปริมาณสารสกัดน้ำไม่น้อยกว่า หกเปอร์เซ็นต์ weight by weight ปริมาณความชื้นไม่เกิน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ weight by weight และปริมาณเถ้าที่ไม่ละลายในกรดไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ weight by weight วันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังมาจนจบ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ